สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครดวงปังดวงเฮงกันบ้างคะ สำหรับงวดนี้วันที่ สิบหก กุมภานะคะ สำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็ได้แก่ สี่หนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็ สองตัวท้ายหรือว่าเลขท้ายสองตัวหรือว่าสองตัวล่างนะคะ ก็คือ แปดศูนย์ นะคะ และ แปดศูนย์ ก็แตกไปนะคะ สำหรับช่องของเรานะคะ ก็ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ เป็นคลิปเลขฝันนะคะ ที่แอดลงไปก็ประมาณ สักสี่วัน สี่ถึงห้าวันมั้งนะคะ ก่อนที่หวยออกนะคะ ก่อนถึงวันที่ สิบหก นะคะ เป็นงวดของวันที่ สิบหก กุมภานะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดู ได้เลยนะคะ ก็มีเพื่อนทั้งไลน์นะคะ ไลน์มานะคะ เล่าความฝันให้แอดฟังนะคะ ว่าได้กินปลานะคะ แอดก็ แปลให้ว่าเป็น ศูนย์แปด นะคะ ตามที่ลงคลิปไปนะคะ ก็ บังเอิญนะคะ ก็มาเข้าเลข ท้ายสองตัวนะคะ แปดศูนย์ นะคะ เขาก็ได้เยอะอยู่นะคะ ก็ ดีใจด้วยนะคะ ก็เสียดายที่แอดไม่ได้เล่นด้วยนะคะ ก็เอาใจลุ้นช่วยนะคะ ก็ ประสบ โชคลาภกันไปนะคะ สำหรับใครที่ตามนะคะ ทุกตัวเลขนะคะในช่องของเรานะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์นะคะ การคาดเดาความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเลขฝันเลขนำโชคหรือว่าเลขจากที่ต่างๆนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็ถ้าดวงดีโชคดีมีลาภก็จะได้กันไปนะคะ เหมือนอย่างวันนี้ก็แตกกันไปสองตัวนะคะ ก็มีน้ำใจนะคะ ช่วยน้องหมาตัวน้อยๆของเรานะคะ แล้วก็มีตัวโตอีกนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะมากจะน้อยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ Fc ของเรานะคะ ก็บอกว่าถึงไม่ถูกก็ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วนะคะ ก็มีน้อยทำน้อยนะคะ ก็ไม่ว่ากันมีมากก็ทำมากได้บุญเยอะนะคะ ทำทานให้กับสัตว์โลกผู้ยากไร้นะคะ จะเป็นคนเป็นสัตว์นะคะ ทุกชีวิตเกิดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์นะคะ ก็เห็นแก่สัตว์โลกด้วยกันนะคะ เราก็ไม่ถือชนชั้นไม่ถือเผ่าพันธุ์นะคะ ก็มีน้ำใจให้กับทุกคนทุกตัวทุกสิ่งนะคะ ที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะ อยู่ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ คุยกันหลังหวยออกนะคะ เป็นการแจ้งข่าวบอกเล่ากันนะคะ บอกเล่าเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ สำหรับงวดนี้วันที่งวดวันที่ สิบหก กุมภาที่ผ่านมานี้เองนะคะ หากว่าเพื่อนๆพี่ป้าน้าอานะคะ ทุกคนมีข้อมูลมีคำติเตียน มีคำแนะนำนะคะ ก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ไปคุยกัน หรือว่าปรึกษาอะไรเล่าสู่กันฟังได้นะคะ เพราะว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องให้เติบโตนะคะ เพราะช่องเราก็เพิ่งเปิดเนาะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไม่โดนไม่ปังนะคะ ก็งวดหน้าก็ยังมีนะคะ เราก็มาเริ่มกันใหม่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าชีวิตเราไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะคะ ชีวิตมีความหวังเสมอนะคะ สำหรับงวดหน้านี้นะคะ งวดของวันที่หนึ่งมีนานะคะ เราก็มาเริ่มกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ